สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยังข้องใจไม่จบ หม่อมเจ้าจุลเจิม ยังข้องใจเรื่องเพียวชู3นิ้วโผล่คอมเมนต์หลังขอโทษ ล่าสุดหลังประเด็นเดือดที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนำรูปภาพของเพียวอัชราพรคงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงไทย ตอนชู3นิ้ว มาตำหนิว่าเป็นการสร้างความแตกแยก กระทั่งต่อมาได้ออกมาขอโทษ แต่ล่าสุดเหมือนยังไม่จบยังข้องใจ จากกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เดินทางมาดูการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 นัดที่ 10 ไทยเจอกับตุรกีเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา จากนั้นวันที่ 30 มิถุนายน 2566 หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์ภาพ เพียวอัชราพรคงยศ นักวอลเลย์บอลไทยชู3นิ้ว พร้อมโพสต์ตำหนิลั่นทำเพื่อใคร เพื่อชาติ หรือเพื่อเอาใจใคร ต่อมาหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กจุลเจิมยุคลระบุ ทำเพื่อใคร เพื่อชาติ หรือเพื่อเอาใจใคร จะรักใครชอบใคร ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละบุคคล แต่ควรเก็บไว้เบื้องหลังก็ได้ ไม่ต้องมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติ ผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้น ไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของชาติไทยอีกต่อไป #ใช้แต่กำลังกาย แต่ไม่ใช้สติปัญญา หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล ขอบคุณ คุณวิมลและเจ้าของภาพครับ กระทั่งต่อมามีการงัดข้อมูลโต้กลับว่าภาพดังกล่าวเป็นความเข้าใจผิดและการชู3นิ้วของเพียว ไม่ใช่การแสดงออกทางการเมืองแต่อย่างใด กระทั่งล่าสุดหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลได้ออกมาเคลื่อนไหวลบโพสต์ดังกล่าวออกไป และได้ขอโทษไปยังเพียวอัชราพรแล้วระบุว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้ตรวจสอบภาพให้ถี่ถ้วน ต้องขออภัยเพียวอัชราพรคงยศด้วยครับ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล จากนั้นทางสมาคมได้ออกแถลงการยืนยันเรื่องการชู3นิ้วว่าเป็นสัญลักษณ์ทางกีฬาวอลเลย์บอลจริง และยืนยันไม่ให้การเมืองมาครอบงำกีฬาได้ทว่าล่าสุดทางท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลได้เข้าไปคอมเมนต์ให้กับเฟซบุ๊กรายหนึ่งถึงเรื่องดังกล่าว ยืนยันว่าไม่เคยเห็นการชูสัญลักษณ์แบบนี้ในกีฬาวอลเลย์บอล ปกติจะเห็นนักกีฬาส่งสัญญาณกันแบบแอบๆทางด้านหลัง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ